ดีน ฟิลลิป จากทายาทธุรกิจเหล้าสู่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดีน ฟิลลิป เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ในเมืองเซนต์พอล รัฐมินนิโซตา เป็นบุตรชายของอาร์ตี้เพฟเฟอร์ และดีดีโคเฮน อาร์ตี้เสียชีวิตในสงครามเวียดนาม เมื่อฟิลลิปอายุได้ หก เดือนดีดี แต่งงานกับเอ็ดดี้ ฟิลลิป ทายาทของบริษัทฟิลลิป ดิสติลลิ่งคอมพานี และลูกชายของคอลัมนิสต์ให้คำแนะนำเปาไลฟิลลิป รู้จักกันในชื่อเดียแอบบี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ฟิลลิปเติบโตขึ้นมาในเมืองเอดินา รัฐมินนิโซตา เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนบลาย ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชน ชั้นนำของรัฐมินนิโซตา จากนั้นจึงเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยบราวน์ ซึ่งเขาได้รับปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบราวน์ ฟิลลิปทำงานเป็นผู้จัดการธุรกิจและการตลาดให้กับบริษัทต่างๆ เป็นเวลาหลายปี จากนั้นจึงกลับไปมินนิโซตาเพื่อเข้าเรียนต่อระดับปริญญาโทบริหารธุรกิจที่คาลสันสคูลออฟแมเนจเมนต์ มหาวิทยาลัยมินนิโซตา ซึ่งเขาได้รับปริญญาโทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ฟิลลิปได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานและ ซี อี โอ ของบริษัทฟิลลิป ดิสติลลิ่งคอมพานี ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น เหล้ารัมวอดก้า และเบียร์ฟิลลิปดำรงตำแหน่งประธานและ ซี อี โอ ของบริษัทจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฟิลลิปเริ่มทำงานเพื่อรณรงค์หาเสียงในเขตเลือกตั้งที่ สาม ของมินนิโซตา เขตเลือกตั้งนี้รวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองเซนต์พอล เมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐมินนิโซตา ฟิลลิปเอาชนะเอริก พอลเซนรีพับลิกันผู้ดำรงตำแหน่ง ห้า สมัยในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฟิลลิป เป็นสมาชิกของคณะกรรมาธิการกิจการเล็กๆของสภา และคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภา ฟิลลิปเป็นผู้นำในการผลักดันกฎหมายเพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก และเพื่อส่งเสริมความยุติธรรมทางสังคมและเศรษฐกิจ ตัวอย่างเช่น ฟิลลิปเป็นผู้นำในการผลักดันกฎหมายเพื่อลดภาษีสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และเพื่อขยายการเข้าถึงสินเชื่อสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ฟิลลิปยังสนับสนุนกฎหมายเพื่อส่งเสริมความยุติธรรมทางเศรษฐกิจ เช่น กฎหมายเพื่อเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ และกฎหมายเพื่อขยายการประกันสุขภาพ ฟิลลิปแต่งงานกับแอนนาลิส กลิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พวกเขามีลูกสองคน ฟิลลิปในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฟิลลิปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กระตือรือร้นและมุ่งมั่น เขาทำงานอย่างหนักเพื่อสนับสนุนนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อชาวมินนิโซตาและชาวอเมริกันทุกคน ฟิลลิปมีความเชี่ยวชาญในประเด็นต่างๆ เช่น ธุรกิจขนาดเล็ก ความยุติธรรมทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ฟิลลิปเป็นผู้นำในการผลักดันกฎหมายเพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก เขาเชื่อว่าธุรกิจขนาดเล็กเป็นรากฐานของเศรษฐกิจอเมริกา และเขาทำงานเพื่อทำให้แน่ใจว่าธุรกิจขนาดเล็กเหล่านี้มีทรัพยากรและการสนับสนุนที่จำเป็นเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ฟิลลิปยังสนับสนุนกฎหมายเพื่อส่งเสริมความยุติธรรมทางเศรษฐกิจ เช่น กฎหมายเพื่อเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ และกฎหมายเพื่อขยายการประกันสุขภาพ ฟิลลิปยังทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แข็งแกร่ง เขาเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาควรเป็นผู้นำในเวทีโลก และเขาทำงานเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศอื่นๆ ฟิลลิปสนับสนุนนโยบายต่างประเทศที่มุ่งเน้นไปที่สันติภาพ ความมั่นคง และความร่วมมือระหว่างประเทศ อนาคตทางการเมืองของฟิลลิป ฟิลลิปได้รับการยกย่องว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีศักยภาพ เขาได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นผู้มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้นำในอนาคตของพรรคเดโมแครต ฟิลลิปยังสนใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟิลลิปเป็นผู้นำที่กระตือรือร้นและมุ่งมั่น เขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับอนาคตของอเมริกา และเขามีทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นในการนำประเทศไปสู่อนาคตที่สดใส